สวัสดีครับ เอ่อ ปกติไม่ค่อยได้ทำคลิปเดี่ยวๆเนาะ หรือว่าคลิปแยกนะครับ แต่คืนนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากช่วงกลางวันเนี่ยได้มีการไลฟ์สดตอบคำถามเนี่ย คราวนี้ได้มีคำถามคำถามหนึ่งที่ถามเข้ามาว่าทำยังไงเราถึงจะรวบรวมผู้คนหรือเป็นผู้นำผู้คนนะในองค์กรได้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมได้ให้แนวคิดหรือคำตอบไปในทางภายในหรือจิตวิญญาณ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ เออ น่าจะเป็นทาง TikTok นะ เขาก็ได้เตือนมานะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะ เขาบอกว่า เออ คนถามเนี่ยน่าจะถามหมายถึงการเป็น leadership หรือการเป็นหัวหน้า หรือการเป็น speaker เอ่อ ใน public หรือในที่สาธารณะอะไรก็ตามเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของตรรกะ อาจจะเป็นเรื่องของหลักการนะ ซึ่งสาเหตุที่ผมตอบไปเกี่ยวกับเรื่องภายในและจิตวิญญาณเนี่ย ต้องเรียนตามตรงครับว่าผมต้องการให้ผู้ถามรวมถึงผู้ฟังเนี่ยได้ย้อนกลับไปถึงต้นตอ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะหาเอ่อข้อสรุปในการรวบรวมผู้คนในการเป็นหัวหน้าที่ดีลูกน้องไม่ดีหรืออะไรเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยให้คำตอบแนะนำปลายเหตุไปเยอะมาก แล้วก็ไม่สามารถเอ่อช่วยเหลือได้อย่างแท้จริง มันสามารถช่วยได้เพียงชั่วคราวครับ แต่อย่างแท้จริงนี่หมายถึงระยะยาวมันจะไม่เกิดขึ้นอีก ผมเคยเจอมาละนะ มีนักเรียนคนหนึ่งนะ เขาได้ถามคำถามประมาณนี้แหละ เขาได้เอาวิธีคิดหลักการทั้งของผมทั้งของคนอื่นไปใช้นะ แรกๆหัวหน้าก็ชม ลูกน้องก็ชอบ หลังๆเนี่ยลูกน้องต่อต้าน หัวหน้าเนี่ยก็ท้าทายและเยาะเย้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ย้อนกลับมาด้านภายใน เพราะว่าผมกำลังบอกถึงต้นเหตุที่มันจะไม่เกิดอีก แต่โลกใบนี้เนี่ยหรือเราทุกคนเนี่ยพยายามจะแก้ที่ปลายเหตุว่าฉันอยากจะเป็นผู้นำคน เป็นผู้นำที่ดีนะ หรือว่าคุมลูกน้องอยู่ ฉันควรทำอย่างไร สาเหตุที่ผมตอบด้านภายในเนี่ย เพื่อที่ให้เอ่อตัวคุณเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุ แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีก หรือมันจะออกมาได้ดีที่สุดในรูปแบบของคุณ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยอยู่ในไลฟ์สดของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ไปหาดูกันได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้ ห้า หลักการเกี่ยวกับจิตวิญญาณและความคิดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จิตวิญญาณคุณเป็นอย่างไร คุณก็จะมีแนวคิดและการรับรู้แบบนั้นนะ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีแนวคิดกันเยอะมาก เรามีวิธีคิดนะครับ เอ่อ ไปเรียนการ เอ่อ เขาเรียกอะไร thinking ไปวิธีคิดสรุปรวบยอด หรือวิธีอะไรก็ตามเนี่ย มีเต็มไปหมดเลยหลักการวิธีคิดนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวตนเราที่แท้จริงเนี่ยจะเรียกว่าจิตวิญญาณก็ได้นะ ซึ่ง สิ่งที่เราคิดหรือเรารับรู้มันขึ้นอยู่กับ ภายในหรือจิตวิญญาณเราครับ เช่นนะครับ เอ่อ ถ้าจิตวิญญาณหรือภายในเราเนี่ยมีความสุข มีความสงบ วิธีคิด วิธีการรับรู้ของเราในเรื่องราวต่างๆ ก็จะมีความสุขความสงบและในมุมมองที่บวก แต่ถ้าจิตวิญญาณของเราหรือตัวตนของเราจริงๆเนี่ยมีความกลัวและกังวล เครียด วิธีคิดของเราก็จะเครียดครับ แล้วก็มีความกังวลแฝงนะ มีความไม่แน่นอนแฝงอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองที่ปลายเหตุแล้วย้อนกลับมาแก้ที่ต้นเหตุ เพราะปลายเหตุของเราปัญหาตอนนี้คืออะไร มันมาจากต้นเหตุของเราคือจิตวิญญาณและภายในของเราครับ เพราะฉะนั้นดูที่การคิดของคุณและการรับรู้ในโลกปัจจุบันของคุณครับ ว่าคุณเนี่ย รับรู้ในรูปแบบไหน จิตวิญญาณคุณก็รับรู้รูปแบบนั้น มันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ครับ ที่เราไม่เข้าใจจิตวิญญาณตัวเอง เราพยายามไปดู เอ่อ โค้ช พยายามจะไปดูการเปลี่ยนแปลงชีวิต รูปแบบการดำเนินชีวิต แต่เราไม่เข้าใจจิตวิญญาณของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าฉันต้องมองในแง่บวก ฉันต้องพยายามเป็นคนดี นู่นนี่นั่น แต่ภายในเรากลัวกังวล เครียด โกรธเกลียด ไม่เข้าใจ มันเลยขัดแย้งกันครับ ความสำเร็จมันเลยดูเหมือนมีอะไรติดขัด ชีวิตคุณก็เลยรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้น ติดขัดไปหมด เพราะฉะนั้นเช็คที่ปลายเหตุและกลับมาแก้ที่ต้นเหตุคือจิตวิญญาณนะครับ ผมฝากไว้ข้อหนึ่งคือจิตวิญญาณคุณเป็นอย่างไร การรับรู้และวิธีคิดคุณจะเป็นแบบนั้นครับ ข้อสองครับ พลังแห่งการเชื่อมโยงจิตวิญญาณและความคิดสร้างสรรค์ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเราสามารถเข้าถึงพลังของจิตวิญญาณได้ เราจะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ สาเหตุที่เราไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลย นะ เนื่องจากเราขาดการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเราครับ เราอยู่ในโหมด แข่งขันบ้าง เราอยู่ในโหมดที่เรียกว่า ต้องแก้ปัญหาบ้าง มันไม่มีความสงบ ไม่มีความสุข แต่ถ้าจิตวิญญาณไหนที่มีความสุขสงบ รวมถึงเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะรับรู้ได้ครับว่าความคิดสร้างสรรค์ไอเดียหรือการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุการณ์ที่เราเจอทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมีความสุขและความสงบอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นข้อสองจึงสำคัญครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนติดขัดก็คือเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เราเช็คได้จากตรงนี้เลยครับว่าแท้ที่จริงแล้วเราเชื่อจิตวิญญาณหรือเราเชื่อมต่อจิตวิญญาณของเราอยู่หรือไม่ ข้อสามครับ ความเชื่อที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณส่งผลต่อชีวิตที่คุณกำลังสร้างขึ้น เราทุกคนครับกำลังสร้างชีวิตและรูปแบบของเราเองอย่างแท้จริง แต่เมื่อไหร่ครับที่เราขาดการเชื่อมต่อ หรือเรามีความเชื่อแบบผิดๆ มันได้ถูกฝังลึกครับ หรือเราถูกเอ่อสอนให้จิตวิญญาณเชื่อแบบนั้น เท่ากับว่าเราพยายามจะสร้างชีวิต ตามรูปแบบของคนอื่นบ้าง ตามรูปแบบของโลกภายนอกบ้าง และทุกวันนี้ถ้าชีวิตคุณเป็นอย่างไร โปรดจงจำเอาไว้ครับว่า ส่วนหนึ่งของชีวิตเราที่สร้างขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้ และกำลังจะไปต่อข้างหน้า มันเกี่ยวข้องกับความเชื่ออยู่ภายในจิตวิญญาณของเราด้วย จะเรียกว่าเป็นความเชื่อที่ฝังลึกลงจิตใต้สำนึกก็ได้ครับ มันเลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเวลาผมตอบคำถามที่ลึกมากๆ แต่ฟังดูแล้วมันพื้นๆเบสิก แต่บางคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่า อืม ฉันยังไม่ได้ต้องการคำตอบตรงนี้ ฉันต้องการหลักการและวิธีการที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ แต่สิ่งที่ผมบอกมันคือการแก้ไขลงไปลึก และมันครอบคลุมทั้งสถานการณ์ ตอนนี้ อดีต และอนาคตได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ฝังลงจิตใต้สำนึก และมันมีผลต่อการสร้างชีวิตของคุณตอนนี้ด้วยนะครับ และข้อที่สี่ครับสำคัญมากๆเลยนะครับ จิตวิญญาณที่เปลี่ยนไป แนวคิดก็จะเปลี่ยนตาม นี่คือเหตุผลว่าเวลาผมไลฟ์สดหรือตอบคำถามอะไร ผมจะเข้าไปลึกทันที เพราะผมรู้ว่ามันเชื่อมต่อได้ทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะ จบสูงไม่มีความรู้ หรืออยู่สถานที่ใด ขอเพียงแค่คุณเชื่อมต่อ นะเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณ เปิดใจ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณได้ และแน่นอนครับมันจะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและแนวคิดคุณได้ นั่นจึงสำคัญครับ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ผมเลยเน้นย้ำที่การเปลี่ยนแปลงไปที่จิตวิญญาณ นะ มากกว่าพยายามเปลี่ยนสถานการณ์ตรงนี้ เพราะถ้าเราพยายามจะเปลี่ยนสถานการณ์ตรงนี้ไปหมดเลย จิตวิญญาณเราไม่เปลี่ยนครับ เรายังเหือดแห้ง เรายังขาดแคลน เรายังไม่พัฒนา แต่เราอยากจะพัฒนาโลกภายนอกมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าผมกีดกัน แต่มันจะเป็นไปได้ในรูปแบบที่เหนื่อยและไม่ถาวรเด็ดขาด ไม่มีทางถาวรแน่นอน หรือจะมีเอฟเฟกต์ส่งผลต่อจิตวิญญาณ เช่นบางคนเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จด้วยความเหนื่อยยาก เอ่อ แล้วเป็นโรคซึมเศร้า เครียด เห็นไหม แต่คนที่เริ่มจากจิตวิญญาณ ภายในสมบูรณ์แบบ ข้างนอกจะค่อยๆฉายออกมาและเปลี่ยนวิธีคิด แนวคิดของเขาได้ครับ และห้าครับ ฝึกพัฒนาจิตวิญญาณของเราเพื่อปรับเปลี่ยนแนวคิดของเราเอง การพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยมีหลายรูปแบบครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการมีสมาธิ หรือคุณจะนั่งสมาธิก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมเน้นย้ำที่การที่เรามีความสุขและความสงบ และเราเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง ซึ่งการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยที่ผมเคยแนะนำไปมากละ จะมีเรื่องของการหายใจ มีเรื่องการเขียนบันทึก มีเรื่องของการนั่งสมาธิบ้างนะ ระหว่างวันเนี่ยคุณต้องรู้ คุณต้องมีวิธีที่คุณจะใช้ชีวิต เพราะการที่เราจะพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณแน่นอนครับ มันไม่สามารถไปพัฒนาด้วยการเอ่อทำงานให้หนักขึ้น ด้วยการพยายามจะเอาใจคนอื่น แต่มันคือการเข้าไปภายในให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการพัฒนาจิตวิญญาณมันคือส่วนหนึ่งครับ หรือทั้งหมดเลยก็ตามที่อยู่ในเนื้อหาของผมที่บอกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแรงดึงดูด ควอนตัมฟิสิกส์ วิทยาศาสตร์ การเขียนบันทึกนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การตอบคำถามในไลฟ์สดต่างๆ ก็ถือเป็นการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ และการที่เราจะพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย มันรวมไปถึงการเรียนรู้ เราลองสังเกตสิว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังเรียนรู้อะไรสักเรื่องหนึ่งแบบอยากรู้จริงๆสักเรื่องหนึ่งนะ คุณจะอยู่ในคลื่นที่สูงเอง เพราะฉะนั้นผมเลยคิดและแนะนำแล้วกันว่าการที่คุณดูไลฟ์สดของผม หรือการที่คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากผม มันมีแต่เรื่องดีเรื่องดีแล้วก็เรื่องดี เพราะคุณอยู่ในคลื่นสูงเลย แล้วคุณก็จะได้รับความรู้ที่สูงมากขึ้นด้วย จิตวิญญาณก็ได้พัฒนาขึ้นอีก มันมีแต่ได้กับได้ สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะประสบความสำเร็จในระยะยาว มันไม่เร่งรีบ มันไม่ได้แบบ เอ่อ หวือหวามาก แต่ผมเชื่อครับว่าไม่ช้าก็เร็วครับ ตัวคุณจะสามารถเข้าใจและรับรู้สิ่งที่ผมสอนได้ไม่มากก็น้อย และถามว่าเมื่อรับรู้และเข้าใจแล้วใครได้รับประโยชน์มากที่สุด ก็คือตัวคุณนั่นแหละ และนั่นแหละครับ คือเป้าหมายที่ผมถือว่าผมได้ทำสำเร็จแล้วในทุกๆวัน ผมเลยอยากให้ทุกคนครับเปิดใจให้กว้าง รับรู้เรียนรู้รวมถึงพัฒนาทางด้านภายในของเรา เพราะนี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์ หรือ skill ในอนาคตของคุณ ที่ไม่มีใครแทนที่คุณได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงประมาณเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามหรือสนใจเนื้อหาแบบไหนรูปแบบไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สัมมนาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบทางด้านจิตวิญญาณ รวมไปถึงการกระทำนะครับ เช้าบ่ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยครับ ทาง Facebook หรือ ไลน์ at Official สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ